สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นเรื่องที่ 5 กันแล้วล่ะค่ะ โดยเรื่องนี้ได้พระเอกรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กถึง 2 คนด้วยกันมารับบทนักแสดงนำนะคะ คือชินฮากยุนและยอจินกูนั่นเองค่ะใครเป็นแฟนคลับของพระเอก2คนนี้ไม่ควรพลาดกับ Series เรื่องนี้นะคะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Beyond Evil Monster แนวของเรื่องคือระทึกขวัญ ฆาตกรรม สืบสวนสอบสวน ดราม่า และจิตวิทยาค่ะ กลิ่นความเข้มข้นตลบอบอวนเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเคยเป็นตำรวจสายสืบที่มากความสามารถ เก่งและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ชีวิตของเขาบนเส้นทางนี้จะต้องยุติลง เมื่อเขาถูกคำสั่งให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจที่สถานีตำรวจมันยางในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ชีวิตเขาในตอนนี้มันช่างน่าเบื่อจริงๆ เพราะมีแต่หน้าที่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ข้อดีของสถานีตำรวจในเมืองเล็กๆที่เขาได้พบนั่นก็คือความเงียบสงบนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่งมีตำรวจหนุ่มหน้าใหม่ได้ถูกย้ายเข้ามาทำงานที่สถานีตำรวจแห่งนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตของพระเอกต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง จากการมาพบกันของเขาและตำรวจหนุ่มคนนี้ อยู่ๆได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นที่เมืองอันแสนเงียบสงบแห่งนี้ ซึ่งฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ดูเหมือนว่าจะซ้ำรอยกับคดีเก่าเมื่อ 20 ปีก่อน ทำให้เขาและตำรวจหนุ่มหน้าใหม่ต้องร่วมมือกันตามสืบ แก้ไขคดี และตามจับตัวฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ให้ได้ สุดท้ายพวกเขาทั้งสองคนจะจับฆาตกรรายนี้และปิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องได้หรือไม่ ไปร่วมลุ้นร่วมชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่ 1 ค่ะชินฮากยุน รับบทพระเอกของเรื่อง อดีตตำรวจสายสืบมากความสามารถที่ถูกคำสั่งย้ายให้มาปฏิบัติงานที่สถานีตำรวจมันยาง ในเมืองเล็กๆ อันเงียบสงบ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Soul Mechanic ในปี 2020 ผลงาน Series เรื่องล่าสุดเขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาวชองโซมิน เป็นเรื่องราวของจิตแพทย์กับคนไข้สาวนักแสดงละครเพลงที่กำลังต่อสู้กับอารมณ์ความฉุนเฉียวของตัวเองค่ะ คนที่ 2 ค่ะยอจินกู รับบทนายตำรวจหนุ่มหน้าใหม่ ที่ได้รับมอบหมายให้มาประจำการที่สถานีตำรวจมันยาง และเป็น partner กับพระเอกในการตามสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในเมืองอันเงียบสงบแห่งนี้ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Hotel de Luna ในปี 2019 ผลงาน Series เรื่องล่าสุดเขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาวไอดอลมากความสามารถอย่างไอยูร่วมด้วยนักแสดงอีกหลายท่านค่ะ คนที่ 3 ค่ะ นัมยุนซู รับบทนายตำรวจประจำสถานีตำรวจมันยังที่มีอายุน้อยที่สุด ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Birth Care Center ในปี 2020 ผลงานซีรี่ส์เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับนางเอกรุ่นพี่ออมจีวอน พักฮาซอน และยุนพัก ร่วมด้วยนักแสดงอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของศูนย์ดูแลคุณแม่มือใหม่หลังคลอดบุตรค่ะ และคนที่ 4 นะคะ ชอนโฮจิน รับบทนายตำรวจรุ่นใหญ่ของสถานีตำรวจมันยาง ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราคุ้นหน้าเขาเป็นอย่างดีกับบทตัวร้ายนะคะ ในซีรี่ส์หลาย ๆ เรื่อง ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Once Again ในปี 2020 ผลงานซีรี่ส์เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง แสดงร่วมกับนักแสดงอีกหลายท่าน เป็นซีรี่ส์ชุดยาวเกี่ยวกับครอบครัวใหญ่ที่มีพ่อแม่ลูกรวม 4 คนค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้แม้โครงเรื่องหลักจะเหมือนกับซีรี่ส์แนวสืบสวนสอบสวนทั่วๆไปที่เราเคยผ่านตากันมาแล้ว แต่ป้าเชื่อมือความเป็นซีรี่ย์เกาหลี เพราะเขาทำแนวนี้ถึงมือมากๆ หลายๆเรื่องที่ผ่านมาคือสุดทุกเรื่องเลยค่ะ ใครที่เป็นแฟนซีรี่ส์แนวนี้จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสนุกทุกเรื่องจริงๆ มีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา และมีความแตกต่างกันหมดเลย โดยเฉพาะในเรื่องนี้จะมีการผูกปมการฆาตกรรมเข้ากับประเด็นทางจิตวิทยาด้วย ทำให้เรื่องราวดูมีมิติซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครที่ทำงานเป็นตำรวจด้วยแล้ว เหมือนเป็นการสะท้อนสภาพสังคมในอดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าการทำงานของตำรวจในแต่ละยุคต่างกันอย่างไร ในเนื้อเรื่องมีการกล่าวถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเมื่อ 20 ปีก่อนที่ยังไม่ถูกปิดคดี แล้วมาถูกรื้อใหม่ในปัจจุบัน มันส่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานและการฉ้อโกง ติดสินบน ความฟอนเฟะในวงการตำรวจ ซึ่งในปัจจุบันสังคมเรายังมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ และยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังค่ะ อย่างน้อยทางเกาหลีเองยังสามารถสร้างซีรี่ส์แนวเสียดสีสังคมในประเด็นนี้ได้อย่างเสรี ผิดกับประเทศของเราเลยนะคะสำหรับผู้กำกับที่จะมานั่งแท่นกำกับเรื่องนี้คือชิมนายอน ที่เคยฝากฝีมือมาแล้วกับเรื่อง Moment at 18 ในปี 2019 ร่วมด้วยผู้เขียนบทซีรี่ส์คิมซูจิน จากเรื่อง Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ถือว่าเป็นตัวการันตีว่าซีรี่ส์เรื่องนี้จะไม่ทำให้แฟนๆซีรี่ส์ต้องผิดหวังแน่นอนค่ะ การตามสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องและตามจับตัวฆาตกรรายนี้ของตำรวจคู่หูต่างวัย จะสำเร็จหรือไม่ เราไปรับชมพร้อมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง JTBC เริ่มออนแอร์ EP 1 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น 16 EP ต่อจากเรื่อง Hush ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรี่ส์ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ